สวัสดีครับท่านผู้ชมด้วย วันนี้ก็ โอ้โหรถ แวะในบ้านดีกว่า เสียง โอเคใหม่อีกรอบโอเคใหม่อีกรอบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ผมจะมา น้ำยาบักนะ น้ำยาบักแบบ จะแบบปิ้วปิ้วปิ้วเหมือนวาร์ปได้แต่มันไม่ใช่น้ำยาแฟดอะ มันไม่ใช่น้ำยาแฟดนะ วิธีแรกก็คือเราต้องแบบ ผสมน้ำยานี่ก่อน นี้ไฟบักโอเค ไฟบักเราก็ไปเอามาวินมาครับมาวิน โอเคเราเอามาวิน
Oh, hi there.
โอเคสวัสดี ก็เคดี โอเคแล้วเราก็ทำไมมาวิน นี่เนี่ย สม ก็ใส่หูยักษ์ไปประมาณ5อันนะครับใส่หูยักษ์5อัน 5อันโอเค 2 3 4เย็ดเย็ดเย็ด เราจะได้สู้บอสกันแล้ว โอเควันนี้จะสู้บอสไปเลยจะสู้บอสไปด้วยเลยนะ ก็ให้มาวินกินไป
Oh, yeah, this is good.
แล้วก็ผสมยาไฟบัก ไม่เชิงว่าสอนทำนะไม่เชิงว่าสอนทำ ผมแค่แบบไปเจอมาเองแล้วมันก็แบบบักแบบโอ้เลย ผมทำเองผมไปเอามา จากไม่บอกที่จะ เนี่ยผมทำเองนะทำเอง แล้วผมแบบตอนนั้นมันน่ารำคาญไงมาวินแบบตอนนี้มันน่ารำคาญมากเลยแล้วผมก็เอาน้ำยาเนี่ยไปสยบมัน นะ ถ้ามันยิงตอน บินขึ้นไปแล้ว โอ้ เป็นบั๊กที่แบบใช้ง่ายมากแล้วมันก็แบบไม่มีวันหยุดด้วยนะ วิธีการแก้ก็คือผมเคยลงน้ำไปแล้วนะว่ามันก็ ผมเคยลงน้ำแล้วนะ ลงน้ำเสร็จปุ๊บ มันก็ไม่ วิธีการแก้ก็คือ ตก map ตายครับ จริงตก map ตายแต่มันไม่ตก map ให้ผมมันยากอะแต่ถ้าแบบ reset ตัวละครก็ดีนะ แต่คือมันเร็วมากๆเลยเว้ย เกิดอะไรขึ้น อ้าวสู้บอสแล้วครับโอเคเต็มตัวไป โอเคใช้น้ำยานั่นแหละผมต้องใช้น้ำยานี้ แป๊บนึงไฟบักก่อนไฟบักไฟบักเร็ว โอ้โอ้อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งได้ไหม ขอน้ำยาก่อน จะเอาน้ำยา โอเคไป ดูกันเลย ทางที่ดีให้เรามาอยู่ตรงต้นไม้ตรงนี้ครับ ตัวอะไรวะ นี่ให้เรามาอยู่ตรงต้นไม้ต้นนี้นะเพราะว่าเวลามันหัวมันส่งหัว เวลา หัวมันส่งหัวมา มันจะไปดูข้างล่างเห็นปะ มันมาแล้ว แต่ฉันชอบนักหนาวะ โอเค ถ้าใครอยากรู้ว่าไอ้ที่บั๊กอันนั้นมันทำได้ยังไงก็ ผมผสมไปมั่วๆแล้วมันก็ได้เฉยเลย แล้วต้องไปคลิกที่แป๊บนึงขอเพิ่มเสียงก่อน ไหน What เราต้องบูชายันตัวเอง เพื่อสังคมของเราแล้วนี่อะไร อะไรวะเนี่ย โอเคมีคนบูชายันไปแล้วเราขอบคุณนายมากเลย จะได้ไม่ต้องตาย ยันตัวเองไปซะ ถูกบูชายันตัวเองก็ได้ อ๋อนี่คือการเสียสละ จะ reset ทำไมวะเนี่ย แล้วฉันจะ reset ทำไมเนี่ย โอ้ hell no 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 มันมาแล้วมันมาแล้วเอาโอ้ hell no โอ้ hell no โอ้ hell no เอาขึ้นตรงไข่โอเคโอเค reset reset แป๊บนึง โอ้ hell no นี่แป๊บนึงแป๊บนึง ใครตายวะ โอเคออกเสียงประมาณนี้แล้วกัน โอเคปิดแม่งเลย ปิดเสียงเพลงแม่งเลย เปิดดิ โอเคเปิดแต่เบาเสียงโอเคเปิดแต่เบาเสียงโอเคปะ โอเคทุกคนจะได้ยินเสียงผม นี่มันอะไรกันเนี่ย คนลอยได้อย่างนั้นน่ะเหรอ epic นะ epic มาก เขาโปรหรือเปล่าอ่ะ เขาไม่ได้โปรเขาแค่แหลก อ้าว cutscene cutscene เย่ ไม่เคยเห็น cutscene ในมีข่าวมาก่อน บอกเลยนะว่าน้ำยานี้ไม่โคตรแรง จริง น้ำยานี้โคตรแรงบอกเลย นี่ลดไปแล้ว100เป็นไง เป็นไงเราลดไปแล้ว100ฝีมือเพื่อนทั้งนั้น ห่วงอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ฝีมือเพื่อนทั้งนั้น เออลดไปแล้ว100ฝีมือเพื่อนทั้งนั้น อุ้ย อุ้ย What the แมว มันเกิดอะไรขึ้นวะ อุ้ยไอ้ปลากูอ่ะเฮ้ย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 ตรงนี้ก่อน แกไม่สามารถทำอะไรฉันได้หรอกฮ่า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  กระโดด นี่ไงยิงให้หน่อยนี่เลยยิงมาเลยยิงมาเลยเอ้าเฮ้ย no นั่นก็แห่นะมันเป็นวอตไม่ใช่ กระโดดโอ้กระโดดไม่ทัน สวยละ มันฉลาดเกิน จะอัดเกมดูซัมบี้กันนะเกมดูซัมบี้นี่คือแบบสนุกมากเลยนะ แล้วไม่ทำตรงไหนนะมา ทำตรงจุดอยู่ตรงนี้ ไป เรือลดไปเท่าไหร่เรือลดไปเท่าไหร่ อู้ ลดไปประมาณ100 130มั้ง ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน ผมอยากรู้อ่ะถ้ามิสเตอร์ริกกับ บอสตัวนี้มันมาเกิดพร้อมกันมันจะเป็นยังไงวะ จะเป็นยังไงวะ โอ้โห โอ้โหตายแน่นอน เล่นเลย254โอเค อะไรวะเนี่ย โอ้โหใส่เติมที่ไหนนะมาวางเนี่ย ใส่เติมที่ไหนมาวางอ๋อนี่มัน ใส่เติมที่ไหนมาวางตรงกล่อง What the mail กระโดดกระโดดไม่ทัน โหไอ้ควันสีเขียวไอ้เหลือไอ้ควันตกแม่งโคตรแบบ epic มากอะ นี่คือนัดสุดท้ายโอเค ไป มันไม่ใช่นัดสุดท้ายมันเป็นนัดที่ล้านหนึ่งอะ มันเป็นนัดสุดท้ายของนัดที่ล้านหนึ่งอะ งงช่างมันช่างมันเถอะ โอเคนี่คือนัดสุดท้าย ที่ไม่ท้ายสุด เราจะรอ โอ้ hell no โอ้ hell no โอ้ hell no ตายไปสิฮ่าฮ่า เลื่อนมาเหลือสองโอเคนะ นี่ไง volcano ได้เลี้ยว ได้เยี่ยวได้เยี่ยว นี่วางไว้ <laughs> วางแม่งเลย เฮ้ยพอมองจากมุมนี้มันเหมือนผมถือไข่สองไข่อะ แคบแม่งเลยอะ แคบแคบแคบ แล้วมันจะหมุนกล้องทำไมเนี่ย จะหมุนกล้องทำไม เนี่ย